สวัสดีครับอยู่กับ Spiderx วันครับวันนี้เราอยู่กับคลิปถ้าผมออก FZ8 ครับ งงไหมรุ่นอะไรผมก็งงเหมือนกันนะครับ <laughs> ตอนแรกผมนึกว่า Suzuki แม่งหน้าตาเหมือนกันจัดก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าถ้าผมออก FZ8 ผมจะเจออะไรมั่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันค่าน้ำมันค่า service อะไรต่างๆจะเจออะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเราไปลุยกันเลย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับน้องนนท์นะครับขับ
สวัสดีครับ
แซด เอฟ แปด
FZ8
FZ8 เฮ้ยมันคือรุ่นอะไรเนี่ยพี่ไม่เคยเห็นเลยอะ
มันเป็นรุ่นก่อนที่จะมาเป็น เอ็ม ที ของ Yamaha ครับ
ใช่เหรออันนี้คือเก่ากึกเลยวะน่ะ
ประมาณนั้นครับ ก็ถือว่า
ปีอะไรเนี่ยเดี๋ยวถามก่อนปีอะไร
อันนี้ปี สองพันสิบสอง ครับ
สองพันสิบสอง
ใช่
โอ้โห
เพราะว่าบางคนถ้าได้ยินชื่อ FZ อาจจะไม่คุ้น แต่ว่าถ้าบอกว่า Fazer ไปคนก็น่าจะรู้จักกันหน่อย
อ่าแล้วก็พัฒนาเป็น เอ็ม ทีในปัจจุบันนี้
ใช่ครับ ใช่
ถามก่อนทำไมต้องคันนี้
ผมเป็นคนชอบรถที่มันไม่เหมือนใครเนาะ บางทีเราไป meet ไปอะไรเราก็อยากแตกต่าง แล้วผมเป็นคนชอบรถ naked ด้วย ผมก็เลยเลือกคันนี้ไปเจอมาพอดี
เท่าไหร่
ผมได้มา เจ็ดหมื่น บาทครับถ้วน
คงไม่ต้องถามมือหนึ่งหรอก <laughs> เพราะว่ามือหนึ่ง
<laughs> ไม่มีแล้ว
ไม่น่ามีใครหาได้หรอกเรทราคาในมือสองตลาดก็อยู่ประมาณนี้
ประมาณนะประมาณเจ็ดหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่นถึงปิ่มปิ่มแสนนิดนึงครับ
แล้วแต่สภาพแล้วแต่เลขไมล์
ใช่ครับแล้วแต่สภาพ
แล้วอย่างนี้ได้เลขไมล์มาอะไรเนี่ย
ผมได้มา สามหมื่นแปดพัน โลครับ
สามหมื่นแปดพันโล
ใช่
เยอะไหมสำหรับเรา
สำหรับผมหมอ ถ้าเป็นด้วยรถอายุประมาณนี้ผมว่าก็โอเคนะ เพราะว่าเอาจริงๆรถเก่าๆมันผมว่ามันทนมากเลย
อืม
สามหมื่นแปดพัน โลสำหรับผมโอเค
เดี๋ยวนะแต่ในตลาดจะหาได้เหรอ
ก็ยากครับที่ผมหาหามาผมเห็นคนมาปล่อยอยู่สองคันเองเขาปล่อยประมาณ แปดถึงเก้าหมื่น บาทครับ
คืออันนี้เป็นสี่สูบเหรอ
สี่สูบครับ
อ่ะสเปคกันหน่อยคันนี้
สเปคก็ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ซีซีครับ หนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยหก แรงม้าครับ
หนึ่งร้อยหกแรงม้าโอ้
แรงบิดประมาณ แปดสิบสาม นิวตันเมตร ในสเปคมันเขียนว่า สองร้อยสิบ โล สองร้อยสิบสี่ โล แต่ว่าสำหรับผมมันรถมัน balance ดี เวลามันเราจะรู้สึกแค่ตอนเข็นมัน แต่ว่าถ้าเราออกแบบวิ่งแล้วอ่ะผมว่ามันคล่องตัวนะถ้าเราดูเทียบกับขนาดรถที่แบบมันดูใหญ่อ่ะสำหรับผมคล่องตัว
อืม
เครื่องเขาบอกว่าเป็นเครื่องของ R1 Gen ปี ศูนย์เจ็ด ประมาณนะครับ ที่ยังเป็น inline ธรรมดาอยู่มาลดพวกกระบอกสูบลดอะไรลง คือ base เครื่องจาก R1 ครับ
แต่มันจะเป็นสี่สูบ
ใช่เป็นสี่สูบ สองร้อยสิบสี่ โลผมโอเคนะ
นี่คู่แข่ง แซด แปด มั้ยน่ะ
ใช่ครับ ออกมาเพื่อแข่งกับ แซด แปด เลยเพราะว่าอิเล็กทรอนิกส์อะไรไม่มีเลย
ใช่เหรอ
เหมือน แซด แปด ล้วนๆเลย
ถ้าขับขี่ประมาณนี้หมอบไหม
ไม่เหมาะเท่าไหร่ อาจจะเพราะว่าแฮนด์แต่งด้วย แฮนด์มันจะสั้นหน่อย
อันนี้คือไม่ใช่แฮนด์เดิม
ไม่ใช่แฮนด์เดิมครับ แฮนด์สั้นลงหน่อย
อ่าแต่ naked ก็ถือว่าสบายกว่าสปอร์ตแหละ
สบายครับ ขับเป็นร้อยโลก็ยังไม่ปวดหลังไม่อะไรครับ
แต่มันจะติดตรงอย่างเดียวคือโต้ลมใช่ไหม
โต้ครับ แบบเต็มหน้าพอดีเป๊ะเลย
อืม
ลมจะเข้าประมาณจมูกเราพอดีเลย
เออแล้วถามนิดนึงถ้าสมมุติเราเลือกหมวกมันมีส่วนไหม
มีครับ
มีใช่ไหมแล้วก็ต้องเลือกหมวกที่แบบ
มีเยอะมาก ผมใช้คำว่าเลือกหมวกที่ออกแบบดีไซน์มาโอเคกว่าที่มันเน้นแบบงัดลมออกจากตัวเราได้มากที่สุดดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่า naked รถมันแบบลมมันจะตีเราเต็มๆเลยถ้าเราไม่ใส่ shield แนะนำว่าหมวกที่มีสปอยเลอร์แบบต้านลมดีๆครับ ดี
แล้วเราใช้ตัวไหนอยู่ขอรุ่นสักรุ่นหนึ่ง
ผมใช้ X-Lite อยู่ครับ เอ็กซ์ แปดศูนย์สาม
อ่า โอเคระบบความปลอดภัยกัน
ข้อมือล้วนๆครับ ไม่มีอะไรเลย
จริงวะเนี่ย
ใช่ครับ
เหมือน Fz8 เปรียบ
Z แปดร้อย เลยครับ ไม่มี traction ไม่มี slipper clutch ไม่มี เอ บี เอส
โอ้ แล้วสำหรับเราเรากลัวไหมอย่างเงี้ยถ้าแบบมาเล่นรถเก่าๆไม่มีระบบความปลอดภัยเลย
ตอนแรก ตอนแรกผมกลัวนะ เพราะว่าผมไปรับรถกลับมาจากจันทบุรี ผมก็ขับกลับมาเลยแบบฝ่าพายุมาเลยครับฝนตกแรงๆเลย ตอนแรกผมก็กลัวว่าแบบเออผมอาจจะ
โห
skill ไม่ถึงเบรกอาจจะล้อล็อกอาจจะล้มบ้างอะไรอย่างนี้แต่ก็ผ่านมาแล้วก็โอเคครับพอเราใช้ไปนานๆเราชิน
ก็โอเค
แล้วเราจะรู้สึกว่าเออมันจะเบรกดีกว่ารถที่มันที่มันมี เอ บี เอส ครับเหมือนเราเบรกได้ลึกกว่าแล้วเรามั่นใจกว่า
อันนี้ในมุมมองนนท์เนาะแต่ถ้าสำหรับผมก็เน้นระบบความปลอดภัยดีกว่าเนาะ
ใช่ ดีกว่าครับ ก็มันก็ save ตัวเรามากกว่า
<laughs> มัน
อันนี้ก็ skill ล้วน
อ่าจริงๆหลายคนมองว่ามันคือซูซูกินะฮะตอนแรก
ๆเหมือนครับเหมือนเพราะ
เหมือนมากเลยอะ
naked ยุคนั้นหน้าตาจะเหมือนเหมือนกันหน่อย
หน้าตาประมาณนี้ก็คือเป็นโคมไฟเขาเรียกโคมไฟอะไรนะตอนแรกเป็นฮาโลเจนแล้วนี่ก็เปลี่ยนเป็น
ใช่ครับ
แอล อี ดี โช้คเป็นไง
ตัวนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมาให้ผมครับอันนี้เป็นโช้คของ
อืม
R1 เอาของ R1 มาใส่
ใช่เหรอ อืม
รวมถึงเบรกหน้าด้วย feel ดีมากครับ
ก็ว่าอยู่ทำไมเบรกหน้าเป็นอันนี้แต่ปกติไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ปกติเป็นปั๊มเล็กๆครับ แต่เป็นปั๊มดาวปั๊มดาวเหมือนกัน
อ่า
ล้อก็ไม่ใช่ล้อเดิมครับ
นี่คือปั๊มดาวอยู่ตั้งแต่ยุคตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ มันยาวมายัน
โอ้โห
R1 สมัยนี้เลย
ยาวใช้ยาวนานมากเลยนะโช้คปั๊ม
โช้คเบรกหน้าแล้วก็ล้อคู่นี้ก็ไม่ใช่ของเดิม
อ่าก็คือเราก็ยังไม่รู้ว่า feeling อันเก่าเป็นยังไงเนาะ
ยังไม่รู้ครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันกับโช้คหลังนะครับ
อ่า
มันจะรู้ถ้าเราขึ้นแบบพวกลูกระนาดอะไรเงี้ย จะรู้สึกได้เลยว่าเออข้างหน้ามันจะมีความนุ่มกว่าอะไรกว่า
อืมโอเคแต่ของเดิมก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ
ยังไม่เคยลองครับ
ถ้าใครใช้ก็เออคอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกันถ้ามีคนขับรุ่นนี้อะนะ
ต้องหาได้ครับ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยจะหาเพื่อนขับไหม
โอ้ยหายาก
โอ้หายากมากเลยเนาะ
ผมไม่เคยเจอตามท้องถนนเลย
แต่ทรงดีไซน์ตรงนี้แม่งเหมือน R1 เลยเนาะดูดิ R1 ตัวโฉมเอเลี่ยนอะ
ถังใหญ่ๆ แล้วก็ ใช่เฟรมใหญ่ๆ
เบรกหลังเขาให้อะไรมาตัวนี้
ให้ Nissin มาครับ
ให้นิชินมา
อันนี้เบรกเจิม
อ่าอันนี้ก็ใช้โอเคเนาะ
ใช้โอเคไหม ผมว่ายังดีกว่านี้ได้หน่อยนึง เบรกหลังจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
อ๋อ เบรกหลังไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
สำหรับผมนะ โช้คหลังก็ของเดิมครับใช้งานโอเคครับดี
โอเค ใช้งานโอเคแทบไม่ต้องปรับเลยเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้นุ่มจนเกินไปกำลังพอดีครับ
อืมแล้วมาดูสายท้ายกันนี่
มันเป็นจริงๆมันเป็นหลอดเดียว แต่ว่ามันแบ่งมันใช้เฟรมตรงนี้แบ่งตรงกลางแต่จริงๆเป็นหลอดเดียวข้างใน
อืม เบาะอะไรเป็นไงแข็งไหมนุ่มไหม
อ่าแข็งไหมผมว่าอันนี้ก็นั่งสบายครับนุ่มดีแต่ว่ารู้สึกมันลื่นอะ ความรู้สึกว่ารู้สึกเบาะมันลื่นนะถ้าเป็นคนซ้อนนี่จะรู้สึกชัดเจนมากว่ามันลื่นเพราะว่า
ผมมันลื่น อืม
มันจะแบบทรงท้ายมันครับมันจะเทหน่อย
อ่ะ
มันเทลงมาหน่อยแล้วคนคนซ้อนทุกคนจะบอกเหมือนกันว่าไหลแต่ก็ลื่น
ไหลแต่มันแลนั่งสบายนะมันแลใหญ่ใช่ไหม
ใช่มันดูหนามากเลยอะ
เออแล้วมันนุ่มด้วยนะคุณเนี่ยดูดิ
ดูนุ่มใช่
อ่านุ่มมากเออ
แล้วก็ด้วยความที่แบบ fairing ท้ายมันกว้างเนาะมันก็มีที่ให้พักขาให้อะไรเยอะกว่า คนซ้อนจะสบายหน่อยผมว่าถ้าไม่ไม้เรื่องลื่นเรือนไม้ครับ
อ่า เรือนไมล์ก็ตามสไตล์เรียกได้ว่าคลาสสิก
คลาสสิกมาก
<laughs> เออ
เป็นดิจิตอลบอกเข็ม
แต่ยังมีดิจิตอลอยู่นะนะบอกครบไหมอย่างเงี้ย
ใช่ครับ บอกครบไม่ครบ <laughs> พูดตรงเลยไม่ครบ
ไม่ครบเลยมันขาดอะไรมันขาดอะไร
มันไม่มีบอกพวกอัตรากินน้ำมันครับ
อ๋อ
อันนี้จะมีเป็นไมล์รวม trip A trip B แล้วก็มีแค่นี้เลยครับ มีเวลา
มีแค่นี้เลย
มีเกณฑ์น้ำมัน
อืม
มีอุณหภูมิเป็นฟาเรนไฮต์ด้วย ไม่ใช่เซลเซียส ปรับไม่ได้ด้วย
อ่า
ความเร็ว รอบเกียร์แล้วก็ไฟเตือนต่างๆ พวกไฟ engine ครับ มีแค่นั้นเลย
อ่ะแล้วนี่เราติดอะไรเพิ่มมา
อันนี้เป็นบอกเกียร์ครับ
บอกเกียร์
ต้องสตาร์ทแล้วก็เข้าเกียร์ก่อนถึงจะขึ้น
อ๋อคือคันนี้ไม่มีบอกเกียร์
ไม่มีครับ ไม่มี
ใช้ความรู้สึกอีกแล้ว
ใช่
แต่มันมันก็ติดได้ใช่ไหม
ติดได้ครับ
หลายคนงงว่าเออรถแม่งไม่มีบอกเกียร์ทำไงวะพี่จริงๆมันมีติดได้เนาะ
ติดได้ครับ
อ่าก็คือมันจะอยู่ประมาณนี้คล้ายๆวัดโวลต์เลย
ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
อ่า มาถามเรื่องอัตราการกินน้ำมันกัน
ผมจะบอกเป็นตัวเลขแบบชัดเจนมากๆไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่มีบอกเนาะ
อ่ากากะก็ได้ลองกากะ
แต่ว่าทางศูนย์ยามาฮ่าเขาเคลมว่า สิบหกจุดห้า โลลิตร ผมขับเองก็ผมเคยคำนวณจากใบเสร็จน้ำมันอะไรก็ตามอ่ะอาจจะไม่แม่นมาก แต่ว่าที่ผมคำนวณได้มาประมาณ สิบ โลลิตรประมาณเก้าสิบ โลลิตร ที่ผมคำนวณจากใบเสร็จน้ำมันผมนะ
เยอะ นี่มันกินมาพอกับตัวพันเลยนะ
อาจจะเพราะว่าผมซัดเยอะหรืออะไรก็ตามผม
อ๋อแต่รอบมันจะมาช่วงไหนนะ
power band มันจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน รอบครับ พอ สี่ถึงห้าพัน รอบขึ้นไปมันจะดีดเลยมันจะกระชากวิญญาณเราเลย
อืม อ่าโอเคมันก็ไปแดกช่วงนั้นใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเคแล้วเราขับอย่างนั้นด้วย
เอาเป็นที่ผมเคยเติมดีกว่าเอาเป็นค่าน้ำมันดีกว่า
อ่า
เพราะว่าผมเคยไอตอนผมไปรับรถนะครับจากจันทบุรีเข้ามาตัวเมืองกรุงเทพครับเขามีน้ำมันเหลือประมาณสองขีดผมเติมไปประมาณสามร้อยสี่สิบบาทมั้งผมกลับตั้งแต่จันทบุรียิงยาวถึงกรุงเทพได้เลยเหลือน้ำมันด้วยก็ถ้าเราขับแบบเราใช้เกียร์หกรอบต่ำๆขับเรื่อยๆไม่ได้ขับเร็วอะผมว่าก็ประหยัดใช้ได้นะ
อืม อืม ความร้อนมีไหม
ร้อนมากๆผมจะบอกเป็นองศาไม่ได้เพราะรถเป็นฟาเรนไฮต์เนาะแต่ผมเอาผมเอาเป็นฟาเรนไฮต์ให้นี่แหละถ้าเราจอดไฟแดงสองร้อยฟาเรนไฮต์บวกผมเคยหนักสุดที่ผมไปเลยอะผมไปติดตรงพระรามสี่มั้งสองร้อยสามสิบห้าฟาเรนไฮต์
ใช่เหรอ ฟาเรนไฮต์คือเท่าไหร่นะเนี่ยร้อยกว่าเหรอ
ร้อยร้อยสิบได้ครับ
ก็ถือว่ามันร้อนมาพอกับตัวพันเลย
คือ ใช่ครับแล้วก็
ด้วยด้วยความที่เป็นรถมันมันเป็นรถ gen เก่าหรือเปล่ามันเลยแบบความร้อนจะเยอะใช่ไหม
ประมาณนะครับอาจจะระบายความร้อนไม่ดีแล้วก็นี่ครับเฟรมนี่แหละครับตัวร้อนเลย
อ่าตัวดีเลย
เฟรมตัวนี้พอขาเราจะแนบอยู่ตรงนี้แล้วมันจะออกตรงนี้เลยครับ
ดูทรงมันจะเป็นรถ naked ที่กระจายความร้อนดีๆแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับมันก็จะมากระจายใส่คนขับนี่แหละครับร้อนร้อนมาก
อ๋อ โอเค ของแต่งยังหายากเลย
ต้องสั่งนอกอย่างเดียวที่ผมเห็นนะไม่ก็งานทำเพราะว่าอย่างเช่นผมผมเคยอยากได้ตูดมด
อืม
หาไม่ได้
ไม่มี
สั่งทำล้วนๆแต่ว่าถ้าเราอยากเอาของแต่งเกี่ยวกับ
อืม
performance พวกแบบพวกเบรกโช้คล้ออะไรเงี้ยครับไม่ต้องของตัวพันใส่ได้เลยเอาของ R1 ใส่ได้เลยครับ
อืม ของ R1 ใส่ได้เลย
ใช่ครับฝรั่งชอบครับฝรั่งแปลงใส่กันระงมเลยครับ
อ๋อมันอาจจะแปลงไม่ยากใช่ไหมมันเลยเอามาใส่ได้
มันเหมือนทำให้ใส่ด้วยกันได้อยู่แล้วประมาณนั้นนะครับฝรั่งก็ชอบใส่กันแต่ว่าถ้าเอาเรื่องพวกอะไหล่เล็กๆน้อยๆพวกประเก็นแข้งอะไรเงี้ยครับมันก็ใช้กับตัวพันได้ใช้กับ R1 ได้ครับ
อ๋อ อ่ะ แล้วก็พวกอย่างอื่นพวกเบรกพวกอะไรมันก็ใช้อย่างอื่นได้ปกติเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะแต่มันจะมีของแค่บางจุกจิกที่แม่งตรงรุ่นที่ต้อง
แค่ว่า ของแต่งแบบภายนอกเอาสวยงามมันจะหายากครับด้วยมันแพง
อ่ะแล้วสมมติสั่งนอกมาแพงไหม
แพงใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลย
อกล่างผมเคยเห็นอยู่ค่าของประมาณหมื่นห้ามั้งหมื่นหนึ่งหมื่นห้า
โอ้โห
อกล่างเฉยๆสั่งนอกนะ
อ่าสั่งนอก
ไม่รู้งานของอะไรก็ไม่รู้ด้วย <laughs> ส่วนที่ผมแต่งจะมีน็อตนิดนึงครับอันนี้ผมไม่ได้แต่งเองนะเป็นเจ้าของเก่าทำมาให้ผมเก็บเดิมมีน็อตนิดนึงครับอย่างนี้
อ่า อ่า
นี้มีปั๊มบนครับเป็น Brembo แท้หรือเปล่าไม่รู้เจ้าของให้มาอย่างนี้
อ๋อโอเค
โช้คกับเบรกหน้าครับเป็นของ R1 ผมเดาว่า Gen สองพันเจ็ดครับที่ยังเป็น inline ธรรมดาอยู่
แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ก็กะว่าน่าจะแพงอยู่แล้ว
ใช่มีล้อคู่นี้ครับของ FZ1
FZ1 คืออะไร
FZ1 เป็นตัวพันเป็น naked ประมาณนี้แหละครับแต่เป็นตัวพันของสมัยนั้นก็คือก่อนเป็น เอ็ม ที เหมือนกัน
อืม
ใช่แล้วก็มี
ท่อเหรออ่ะ
ท่อครับโยชิมุระ
ฟูหรืออะไรแค่คออืมเป็นโยชิขอฟังเสียงหน่อยสักนิดนึง
แค่คอครับแค่ถึงนี่ ได้ครับได้
ข้อดีข้อเสียกันนนท์สำหรับคันนี้
ข้อดีครับถ้าเป็นคนที่ชอบขับรถแบบดิบๆเลยความรู้สึกดิบๆแบบใช้มือตัวเอง control ล้วนๆชอบ control รถดีๆสำหรับผมที่ขี่ผมเคยขี่สี่สูบมาแค่คันเดียวแหละที่ครอบครองขับหกห้าศูนย์มาก่อนผมไม่เคยเจอสี่สูบคันไหนที่แบบมันดึงขนาดนี้ครับถ้ามันถึง power band มาแล้วเรากระแทกเข้าไปอ่ะมันดึงจนแบบผมตบเกียร์ล้อเกียร์สามยังล้อฟรีอยู่เลยอ่ะ
อืม
มันยังฟรีทิ้งอยู่เลยมันดึงดีครับถ้าเป็นข้อดีนะขับสนุกแต่ถ้าเป็นข้อเสียก็ งอแงเก่งมาก
เก่งแบบสุดๆเออแล้วคราวก่อนก็มีเรื่องอ่างน้ำมันแตกอีก
สุดๆไปเลย ใช่เป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องหลุดอ่ะข้อเสียก็หลักๆก็คืออะไหล่หายาก
อ่ะ
ถ้าเป็นอะไหล่แบบอะไหล่เฉพาะทางของมันจริงๆพวกแบบภายในเครื่องอะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่อะไหล่ที่เราเปลี่ยนบ่อยๆครับมันหายากต้องสั่งนอกไม่ก็หามือสองงานที่ผมเจอนะเพราะศูนย์ยามาฮ่าไม่ค่อยมีให้เบิกละมันจะมีปัญหาประจำรุ่นมันอยู่ก็คือเขาเรียก stator motor ครับมันจะเป็นเหมือนมัดไฟข้างในตรงแข้งฝั่งนู้นอันนั้นจะมีปัญหาบ่อยของรุ่นพี่ก็เป็นของ R1 ก็เป็นแต่ว่าเขาก็มีวิธีแก้ปัญหากันต้องแก้ตามอาการครับ service
Service กัน
ส่วนตัวผมไม่ได้ service อะไรเยอะเอาน้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องก็ใช้สามลิตรถ้วนครับ
สามลิตรถ้วน
กองก็ยังมีให้เบิกอยู่กองสามร้อยสั่งมาสามร้อยกว่าบาทประมาณนั้นครับสามลิตรก็พันนิด
อืมแล้ว service ใหญ่เขามั่งยัง
ๆยังไม่ได้เข้าเลยครับแต่ผมตีไว้ไม่น่าเกินอย่างมากสุดๆเลยไม่เกินหมื่นหรอกครับไม่เกินหมื่นสองหมื่นหรอกที่ผมคิด
ก็คือ service พอรับได้สำหรับเรา
รับได้ครับ
อ่าไม่ได้แพงมากเนาะ
เพราะว่ามันผมว่ามัน service ไม่ยากด้วยแหละเพราะมันก็คือสี่สูบธรรมดาอยู่
โอเคมาลองกัน FZ8 หุ้ย น้ำมันหมดแน่เลยเนี่ยขี่ไปเนี่ยกลางมอเนี่ยเรียบร้อยแน่ๆโอ้ยปล่อยทีพุ่งเลยอะดูดิ เนี่ย โอ้มันก็พุ่งอยู่นะผมว่าเกียร์สองเกียร์ได้อยู่ในมอ แต่รถลอยตัวมันก็ไม่ไม่หนักแล้วอะ สบายสบายชิวๆ ขับสบายอยู่เนี่ย ไม่เมื่อยนะเนี่ย ชิลเลยอะ แต่ถ้าใครชอบสี่สูบอะผมก็ถือว่ามันเป็นรถที่ราคากำลังดีเลยอะ ไม่แรงมากแต่ประเด็นคือว่าความปลอดภัยมันไม่ค่อยมีไงก็บางทีมันอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถ้ามีคนถามว่าแบบเออคันนี้น่าเล่นไหมแต่มันไม่มีนู่นไม่มีนี่ระบบความปลอดภัยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะแต่ถ้าใครมี skill หรือว่าอะไรในสถานการณ์จริงถ้ารถล้มขึ้นมาบางทีความปลอดภัยก็ควรมีอยู่ในระดับหนึ่งนะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยอะถ้ามันไม่มีอะไรเลยมันก็แบบแอบน่ากลัวอยู่อะแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่ารถมันยุคไหนอะเนี่ยยุคสองพันสิบสองอะ พอๆกับไอ้ Fz8 เลยอะ แต่ขับง่ายนะผมว่าขับไม่ยากเลย ถ้าเทียบกับเวอร์ชัน Fz8 ผมว่าคันนี้ smooth กว่า Fz8 มันออกแบบไปเวหนักนิดนึงอะ แล้วก็รูปร่างมันอาจจะคันใหญ่กว่าคันนี้มันออกแบบมาเพียวหน่อย แต่อีกอย่างหนึ่งขาตั้งข้อเสียนะ <laughs> หายากหน่อย
มันอยู่ระหว่าง
ใช่มันอยู่ระหว่างพักเท้าเนี่ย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 หายังไงล่ะแนะนำหน่อยสำหรับคนที่อยากเล่นรุ่นนี้
เท้า ถ้าเป็นคนเป็นคนชอบที่จะแตกต่างไม่เหมือนใคร
อืม
ชอบรถที่แบบชอบความเป็นสี่สูบที่เล่นรอบปลายได้แต่ว่าชอบต้นกับกลางที่ยังดึงๆเราหน่อยอ่ะผมว่ามันมันได้นะมันเป็นรถที่ดึงใช้ได้เลยอะถ้าเทียบกับคำว่าสี่สูบแล้วก็ถ้าชอบรถที่ดิบๆอะครับได้
โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Fz8 มีใครขี่อยู่หรือเปล่าถ้าใครขี่อยู่น้องยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับแล้วถ้าใครอยากดูรุ่นไหนอีกฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ part นี้ไปละ bye.